อ่ะวันนี้มาให้ดูนะครับ แดดมีพอสมควรนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะความร้อนนี่ก็ใช้ได้นะ เรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ ก็ตอนนี้แผงก็ประมาณ สิบสาม โวลต์นะฮะ แล้วก็ได้ไฟมาประมาณเกือบ สามร้อย วัตต์นะครับ ที่อ่ะยี่สิบสี่ แอมป์นะเมื่อกี้อุณหภูมิครับ สามสิบเจ็ดจุดสอง นะครับผม ในขณะที่อีกตัวนึงนะครับ สิบ แอมป์นะครับ มาดูกัน อุณหภูมิที่เท่าไหร่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับผม เห็นไหมฮะ ใกล้เคียงนะครับ ใครที่จะตั้งโวลต์ตามผมก็ได้นะครับ เนี่ย ยี่สิบสาม แอมป์กว่า เกือบ สามร้อย วัตต์นะครับ ก็ล่อไปความร้อนใช้ได้เลยนะครับ นี่ไป สามสิบแปด แล้วนะครับ เดี๋ยวพัดลมจะหมุนที่ประมาณ สี่สิบ นะฮะ ความร้อนนี่ก็ สามสิบเจ็ด ถือว่าตัวนี้รับกระแสเยอะกว่านะครับ เอามือจับฮีทซิงค์นี่อุ่นๆนะฮะ อุ่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูต่อไปนะครับว่าจะยังไงนะฮะ ตอนนี้พัดลมยังไม่ทำงานเพราะว่าแดดมันยังไม่เต็มที่นะครับ อ่าเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเกือบสิบแอมป์เท่านั้นนะครับ ในขณะที่อันนี้ล่อไป ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ เมื่อกี้นี้ก็เกือบ สามร้อย วัตต์ เพราะฉะนั้นตัวนี้รับกระแสและโวลต์เยอะกว่าเยอะมากนะครับ แต่ความร้อนก็ยังประมาณ เอ่อ เขาเรียกอะไร ตัวเก่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวใหม่นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่เรื่องการตั้งโวลต์นี่ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็น user เนี่ย มันจะมี floating floating charge มานะครับ เอาออกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็นะทำใจนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับการตั้งค่าอันตัวนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็นะ ให้ดูความร้อนกันก่อนเมื่อเวลาใช้แอมป์เยอะๆนะครับ ตัว PowMr ตัวใหม่นะครับ หกสิบ แอมป์นะครับ ตัว M หกสิบ PowMrPro นะครับ ก็ความร้อนก็ถือว่าเอาอยู่นะครับ เวลาไม่มีพัดลมนะครับผม